หาเงินเดือนละแสนด้วยวิธีนี้ การจะมีรายได้เดือนละแสน ฟังดูอาจไกลเกินฝันสำหรับหลายคน แต่ในความจริงแล้ว มันสามารถเป็นจริงได้ ถ้าเราเข้าใจวิธีคิด วิธีลงมือทำและเข้าใจเกมของเงินอย่างแท้จริง หลายคนมัวแต่วิ่งหาเงิน ด้วยการใช้แรงแลกเงินอย่างเดียวทำงานมากขึ้นทำโอทีเยอะขึ้น หางานเสริมเพิ่มขึ้น แต่สิ่งเหล่านั้นมักจะนำมาซึ่งความเหนื่อยมากขึ้น แต่ไม่ได้เพิ่มรายได้แบบก้าวกระโดด สิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนก่อนคือ มุมมองต่อการหาเงิน และกลยุทธ์ในการสร้างรายได้ เราจะมาเรียนรู้วิธีหาเงินเดือนละแสนอย่างจริงจังแบบเจาะลึก และที่สำคัญคือทำได้จริงในโลกวันนี้ เริ่มจากความเข้าใจใหม่ รายได้เดือนละแสน ไม่ได้มาจากการทำงานหนัก แต่มาจากระบบ คนที่มีรายได้มาก ไม่ได้แปลว่าเขาทำงานหนักกว่าคุณเสมอไป แต่เขาใช้ระบบ และความเข้าใจเรื่องคุณค่าของสิ่งที่เขาทำมาสร้างรายได้แทน เขาใช้เวลาเท่ากัน แต่สร้างรายได้มากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า ตัวอย่างเช่น คนขายเสื้อผ้าธรรมดา อาจขายเสื้อตัวละ หนึ่งร้อย บาท ขายได้วันละ สิบ ตัว ก็ได้วันละ หนึ่งพัน บาท แต่คนที่ขายเสื้อแบบมีแบรนด์ มีจุดขายชัดเจน ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ขายได้แค่วันละ หก ตัว ก็ได้วันละ สามพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ต่างกันตรง คุณค่า ไม่ใช่ปริมาณ วิธีหาเงินเดือนละแสนที่ทำได้จริงต้องอิงจาก สาม พื้นฐานนี้ หนึ่ง มีสินค้าหรือบริการที่คนต้องการจริง และยอมจ่ายซ้ำ สอง สร้างระบบหรือช่องทางขายที่ทำเงินได้ แม้ไม่ได้ลงมือทุกขั้น สาม คิดแบบเจ้าของ คิดแบบนักสร้างรายได้ ไม่ใช่ผู้รอเงินเดือน แนวทางลงมือจริงที่จะทำให้คุณไปถึงเดือนละแสน หนึ่ง สร้างรายได้แบบหลายช่อง multiple income streams คนส่วนใหญ่มีรายได้ทางเดียวคือ เงินเดือน ซึ่งนั่นคือจุดอ่อน ถ้าคุณอยากมีรายได้แตะหลักแสน คุณต้องเริ่มสร้างรายได้หลายทาง เช่น ทำแบรนด์สินค้าของตัวเอง กระเป๋า เสื้อผ้า สกินแคร์ ขายสินค้าผ่าน TikTok Shopee Facebook เป็นครีเอเตอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์หากคุณมีคาแรคเตอร์ ขายคอร์สหรือสอนออนไลน์จากความรู้ที่คุณมี ปล่อยเช่าของ เช่น กล้อง รถ อุปกรณ์ต่างๆ ให้คิดว่าแต่ละทางเป็นท่อเงิน และคุณกำลังสร้างเครือข่ายท่อเงินของคุณอยู่ สอง ใช้ทักษะแทนเวลา Skill based income แทน time based income การใช้เวลาแลกเงินมีเพดานชัดเจน แต่ถ้าคุณใช้ทักษะ รายได้จะขยายได้เรื่อยๆ เช่น การตลาดออนไลน์ การยิงแอด Facebook TikTok การสร้างเว็บไซต์ หรือเขียนบทความ เอส อี โอ การออกแบบกราฟิก การพูดหรือขาย หรือปิดการขายออนไลน์ ทักษะเหล่านี้คือเครื่องจักรพิมพ์เงินที่ไม่ต้องใช้แรงมาก แต่ทรงพลังมาก สาม ทำงานให้เงินทำงานแทนเรา ปล่อยเงินทำงานด้วยสินทรัพย์
รายได้เดือนละแสน การคิดแบบนักวางแผนไม่ใช่แค่คนทำงาน คนที่มีรายได้เดือนละแสนขึ้นไป มักไม่ใช่แค่คนที่เก่ง แต่คือคนที่วางแผนแม่น คิดล่วงหน้าเป็น และมองหาโอกาสทำเงินอยู่เสมอ รายได้หลักแสนจึงไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือการวางระบบความสำเร็จ ถามตัวเอง สามคำถาม หนึ่ง คุณมีความสามารถหรือจุดแข็งอะไรที่คนอื่นไม่มี สอง คุณกำลังแก้ปัญหาอะไรให้ใครอยู่ สาม คุณมีระบบหรือช่องทางที่ทำให้คนเจอคุณง่ายและซื้อจากคุณไหม ใครตอบได้ชัด สาม ข้อนี้ เท่ากับคุณพร้อมเข้าสู่เกมรายได้หลักแสนทันที โหมดลับ แปลงความถนัดส่วนตัวให้กลายเป็นธุรกิจ ในยุคนี้ ความถนัดหรือความชอบของคุณ สามารถกลายเป็นรายได้แบบไม่จำกัด ลองดูตัวอย่างจริงเหล่านี้ คนชอบวาดรูป เปิดขายภาพ เอ็น เอฟ ที วาดสติกเกอร์ไลน์รับงานไดคัตออนไลน์ คนรักสัตว์ เปิดเพจรีวิวอาหารสัตว์ ขายของเล่นแมว ขายแบรนด์ขนมหมา คนแต่งหน้าเก่ง ทำ TikTok รีวิวเครื่องสำอาง เปิดคอร์สสอนแต่งหน้าออนไลน์ คนสายอ่านหนังสือ ทำรีวิวหนังสือใน YouTube ขายหนังสืออีบุ๊กของตัวเอง ทุกอย่างเริ่มจากสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว แต่เพิ่มวิธีนำเสนอ และหาช่องทางเปลี่ยนเป็นเงิน รายได้หลักแสนจากข้อมูล คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่า ต้องมีสินค้า ต้องมีทุน จึงจะหาเงินได้ แต่ความจริง ข้อมูลหรือความรู้ที่คุณมี ก็ขายได้เช่นกัน และทำรายได้สูงมาก สร้างคอร์สออนไลน์ ขายซ้ำได้ไม่จำกัดครั้ง ลงทุนครั้งเดียว เขียนอีบุ๊กขาย ลงขายในเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มอีบุ๊กทั่วโลก เปิดกลุ่มสอนหรือกลุ่ม วี ไอ พี เก็บรายเดือนหรือค่าสมัคร ทำคอนเทนต์ให้ความรู้ สร้างผู้ติดตาม สปอนเซอร์เข้า รายได้ไหลเข้าตลอด ข้อนี้เหมาะมากสำหรับคนไม่มีสินค้า ไม่มีหน้าร้าน ไม่อยากสต็อกของ แต่มีประสบการณ์หรือความเข้าใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สร้างเงินจากโลกดิจิทัลโดยไม่ต้องออกจากบ้าน ยุคนี้ใครที่ไม่ใช้โลกออนไลน์ในการหาเงิน ถือว่ากำลังเสียโอกาสมหาศาล เพราะคุณสามารถสร้างเงินจากหน้าจอมือถือได้ทันที ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เปิดร้านบน Shopee Lazada โดยไม่ต้องมีหน้าร้าน ขายของ Dropship ไม่ต้องสต็อกของ ทำ Affiliate Marketing ได้คอมมิชชั่นโดยแค่แปะลิงก์ ขายแบรนด์สินค้าแฮนด์เมดหรือไอเดียแปลกๆ ผ่าน TikTok รับพากย์เสียง หรือแปลภาษา หรือเขียนบทความจากเว็บไซต์ฟรีแลนซ์ต่างประเทศ รายได้ทั้งหมดนี้สามารถรวมกันเป็นหลักแสนต่อเดือนได้จริง ถ้าใช้เวลาโฟกัสต่อเนื่อง รายได้หลักแสนจากการแก้ปัญหา ถ้าคุณอยากได้เงินมากกว่าคนทั่วไป ต้องมองให้ขาดว่าคนทั่วไปเขามีปัญหาอะไร แล้วคุณเข้าไปแก้ปัญหานั้นให้ดีพอ คนไม่มีเวลาทำกับข้าว ทำอาหารคลีนส่งรายสัปดาห์ เจ้าของธุรกิจไม่เก่งคอนเทนต์ รับดูแลเพจให้เป็นรายเดือน แม่บ้านไม่มีเวลาอ่านรีวิวสินค้า ทำคลิปสรุปรีวิวสินค้าสำหรับแม่บ้าน นักเรียนอยากติวสอบ เปิดติวออนไลน์เจาะเฉพาะจุด ยิ่งปัญหาชัด แล้วคุณเข้าไปแก้ให้แบบง่ายและไว คนจะยอมจ่ายโดยไม่ลังเล อย่าขายแค่ของ ขายผลลัพธ์ที่คนอยากได้ ความผิดพลาดที่ทำให้หลายคนขายของไม่ดี เพราะมัวแต่พูดถึงตัวสินค้า แทนที่จะพูดถึงผลลัพธ์หลังใช้ อย่าขายสบู่ ขายผิวใสใน เจ็ด วันแบบไม่ต้องพึ่งคลินิก อย่าขายเสื้อผ้า ขายลุคใส่ไปสัมภาษณ์แล้วดูแพง อย่าขายกระเป๋า ขายไลฟ์สไตล์สาวออฟฟิศที่พกกระเป๋าเดียวเอาอยู่ทั้งวัน เมื่อคุณขายผลลัพธ์ รายได้คุณจะเปลี่ยนทันที และขายได้ราคาสูงกว่าคู่แข่งด้วย สร้างเงินหลักแสนจากการกล้าทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ สุดท้ายนี้ ความแตกต่างระหว่างคนรายได้หมื่นกับคนรายได้แสนอยู่ที่การกล้าเริ่มสิ่งใหม่ กล้าลงทุนกับตัวเอง กล้าเริ่มแบรนด์เอง กล้าทำคลิปแรก กล้าเปิดคอร์สแม้ไม่มีคนรู้จัก กล้าขายแม้ยังไม่มีลูกค้า คนที่มีรายได้สูงคือคนที่ล้มเยอะกว่าคนอื่น แต่ลุกไวกว่า เขาไม่รอให้มั่นใจก่อนจึงเริ่ม แต่เขาเริ่มไปก่อน แล้วปรับระหว่างทาง จบบทนี้ด้วยคำเตือน ถ้าคุณยังหาเงินแบบเดิมๆ ทำงานแบบเดิมๆ คิดแบบเดิมๆ รายได้ของคุณก็จะเท่าเดิมเสมอ แต่ถ้าคุณเริ่มมองเห็นโอกาส เริ่มลองทำสิ่งใหม่ๆ และเชื่อในศักยภาพของตัวเอง ไม่ต้องรอหนึ่งปีด้วยซ้ำ แค่ เก้าสิบ วันข้างหน้า ชีวิตการเงินคุณก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
มิติลึกของการหาเงินเดือนละแสน จากนักทำงานสู่นักออกแบบระบบรายได้ กฎทองข้อแรก หยุดเป็นแรงงาน แล้วกลายเป็นผู้ควบคุมระบบ คนที่มีรายได้ระดับแสนขึ้นไป ไม่ได้ใช้มือทำทุกอย่างเอง แต่เขาควบคุมกลไกของรายได้ เขาสร้างแพลตฟอร์ม ไม่ใช่แค่โพสต์ขายของ เขาวางระบบหลังบ้าน เช่น Auto Reply ระบบชำระเงิน ระบบ ซี อาร์ เอ็ม เขาจ้างคนเก่งมาทำงานที่ไม่ต้องทำเองเพื่อขยายผล เขาวาง funnel หรือเส้นทางเงินไหลเข้าไว้ตั้งแต่ต้นจนจบ ตัวอย่าง แทนที่จะโพสต์ขายครีมทุกวัน เขาทำโฆษณาที่เล่าเรื่องแบรนด์ดีๆ ดึงให้คนสมัครรับฟรี แล้วปิดยอดในระบบอัตโนมัติ ทีมแอดมินดูแลลูกค้า ทีมจัดส่งรับช่วง คนทำรายได้หลักแสนไม่วิ่งไปหาเงิน แต่ทำให้เงินวิ่งมาหาเขา กลยุทธ์ เปลี่ยนความสามารถให้กลายเป็นสินทรัพย์ ถ้าคุณยังแลกทักษะกับเวลาทำงานอยู่ รายได้จะตัน แต่ถ้าคุณเปลี่ยนทักษะให้กลายเป็นสินทรัพย์ รายได้จะเติบโตแบบไม่มีเพดาน
ยกตัวอย่างจากชีวิตจริง คนที่เคยรับจ้างเขียนบทความ เขียนอีบุ๊กขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขายได้ หนึ่งพัน เล่ม เท่ากับรายได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โค้ชสอนฟิตเนส ทำแอปสอนออกกำลังกายรายเดือน เดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มี ห้าร้อย คนสมัคร เท่ากับรายได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ครูสอนภาษาอังกฤษ เปิดกลุ่มเรียนบนไลน์หรือ Zoom เดือนละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท คนเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เท่ากับ หนึ่งแสนหกพันแปดร้อย บาทต่อเดือน รายได้เหล่านี้ซ้ำได้ และไม่ต้องทำใหม่ตลอดเวลา นั่นคือความต่างของแรงงานกับเจ้าของระบบ วิธีคิดแบบ High Income Thinker หนึ่ง ไม่มองแค่จะทำอะไรดี แต่มองว่าจะทำยังไงให้ขยายได้ สิบ เท่า ถ้าขายของ ทำยังไงให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเอง ถ้าสอนคอร์ส ทำยังไงให้เขาแนะนำเพื่อนโดยอัตโนมัติ ถ้ามีแฟนคลับ ทำยังไงให้มีรายได้จากหลายช่องทางพร้อมกัน สอง คิดเป็นระบบแทนที่จะคิดเป็นวันๆ ไม่ได้คิดแค่พรุ่งนี้จะขายยังไง แต่คิดว่า สาม เดือนจากนี้จะมีคนรู้จักแบรนด์กี่คน ไม่ได้คิดแค่ว่าจะโพสต์อะไรดี แต่คิดว่าวันนี้โพสต์เพื่อผลลัพธ์อะไรในสัปดาห์หน้า สาม เข้าใจเส้นทางลูกค้า Customer Journey คนที่เพิ่งรู้จักเรา ต้องให้ฟรี ต้องให้คุณค่า คนเริ่มสนใจ ต้องเสนอของราคาน้อยให้ลอง คนที่ซื้อแล้วต้องมี upsell และทำให้เขากลับมา คนที่ซื้อซ้ำต้องกลายเป็นแฟน และส่งต่อแบรนด์ให้คนอื่น เทคนิคเจาะลึกการหาเงินหลักแสนแบบกลยุทธ์คูณรายได้ โมเดล สิบ เท่าของรายได้ ปรับใช้กับทุกอาชีพ คุณค่า คูณกลุ่มเป้าหมาย คูณความง่ายในการเข้าถึง คูณการซื้อซ้ำ เท่ากับรายได้ต่อเดือน ยกตัวอย่าง ขายขนมเค้กที่อร่อย คุณค่า แปด เจาะกลุ่มแม่บ้านบวกวัยทำงาน เป้าหมายชัด เจ็ด มี ไลน์ โอ เอ และยิง ad ตรง เข้าถึงง่าย เก้า มีระบบสะสมแต้มซื้อซ้ำทุกสัปดาห์ การซื้อซ้ำ สิบ รวมคะแนน แปดคูณเจ็ดคูณเก้าคูณสิบ เท่ากับ ห้าพันสี่สิบ หน่วยความสามารถรายได้ ถ้าคุณเพิ่มคะแนนแต่ละจุดได้อีกนิด ก็เท่ากับเงินไหลเพิ่มทันทีแบบไม่ต้องเหนื่อยเพิ่ม รายได้หลักแสนที่มาจากการควบคุม สาม แกน หนึ่ง ควบคุมช่องทาง คนอื่นรอคนมาเจอ แต่คุณปั้นพื้นที่ของตัวเอง ปั้น TikTok ที่คนติดตาม ปั้น ไอ จี หรือ ไลน์ ที่มีคน add ไว้รอโปร ปั้นกลุ่ม Facebook หรือ community เล็กๆ ที่พูดถึงแบรนด์คุณ สอง ควบคุมข้อเสนอ คนอื่นขายของเฉยๆ แต่คุณสร้างความรู้สึกอยากได้ ทำให้ข้อเสนอคุณต่าง จ่ายหนึ่งได้สาม ทดลองฟรี รับประกันคืนเงิน ใช้พลังของ Storytelling หรือ Emotional Hook แพ็กเกจให้เกินราคา เพื่อให้คนซื้อแล้วรู้สึกได้เปรียบ สาม ควบคุมทรัพยากรของตัวเอง อย่าเป็นลูกจ้างทรัพย์สินคนอื่นตลอดชีวิต มีลิขสิทธิ์คอร์สของตัวเอง มีแบรนด์ตัวเอง มีผู้ติดตามของตัวเอง มีลูกค้าซ้ำที่ไม่ขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มเดียว ไม่พึ่งแค่ Shopee หรือ TikTok อย่างเดียว อย่าหาเงินแบบฉายเดี่ยว ให้หาแบบสร้างระบบร่วมกับคนอื่น หาเงินหลักแสนได้ง่ายขึ้นถ้าคุณมีเครือข่ายที่แข็งแรง หา partner ที่เสริมจุดอ่อนกัน คนเก่งขายจับมือกับคนเก่งผลิต ใช้ Affiliate ให้คนอื่นช่วยขายของคุณ สร้างระบบตัวแทน ให้คนอื่นนำแบรนด์คุณไปต่อยอด ใช้อินฟลูเอนเซอร์ขนาดเล็กที่ตรงกลุ่ม ช่วยขยายแบรนด์คุณโดยไม่เปลืองงบ สรุปสุดท้าย เงินเดือนละแสนไม่ใช่เป้าหมายที่ใหญ่เกินไปในยุคนี้ แต่ต้องใช้วิธีคิดที่ลึกกว่าคนทั่วไป คุณต้องเปลี่ยนจากพนักงานหาเงิน เป็นเจ้าของระบบ เปลี่ยนจากผู้เสนอสินค้า เป็นผู้แก้ปัญหาให้ชัดที่สุด เปลี่ยนจากขายของทีละชิ้น เป็นสร้างวงจรที่คนซื้อแล้วกลับมาเอง เปลี่ยนจากลงมือทำเองทุกอย่าง เป็นสร้างทีม สร้างระบบ สร้างแบรนด์ที่ขายตัวเองได้
ถอดรหัสคนมีรายได้เดือนละแสน เขาคิดและลงมือแบบไหน ถ้าคุณไปสัมภาษณ์คนที่มีรายได้หลักแสนต่อเดือนจริง ๆ คุณจะพบว่าสิ่งที่เขาทำมีหลายแบบ แต่สิ่งที่เขาคิดเหมือนกันหมดคือ หนึ่ง. เขาไม่หาเงิน แต่เขาสร้างแม่เหล็กดูดเงิน สอง. เขาไม่รอความมั่นใจ เขาสร้างความมั่นใจด้วยการเริ่มลงมือ สาม. เขาไม่ขายสิ่งที่มี แต่ขายสิ่งที่ตลาดขาด แล้วทำมันให้ดีที่สุด คำถามที่คนรายได้หลักแสนมักถามตัวเองเสมอ วันนี้ฉันลงทุนลงแรงไปกับสิ่งที่ขยายได้หรือเปล่า สิ่งที่ฉันกำลังสร้างมันสร้างรายได้แบบทวีคูณได้ไหม ฉันกำลังทำสิ่งที่ใช้ทักษะที่คนอื่นแทนไม่ได้อยู่หรือเปล่า การหาเงินเดือนละแสนไม่ใช่แค่เรื่องของการหาให้เยอะ แต่มันคือการเลิกทำสิ่งที่ไม่สร้างผลตอบแทนสูง แล้วเอาเวลาไปทุ่มกับสิ่งที่ทวีคูณได้ เจาะลึก สี่ โหมดลับของการสร้างรายได้หลักแสนแบบไม่ต้องใช้ทุนเยอะ หนึ่ง. โหมด สะสมอิทธิพล Influence Accumulation เปลี่ยนสิ่งที่คุณรู้ หรือประสบการณ์ชีวิตให้กลายเป็นพลังดึงดูด รีวิว แชร์วิธีคิด ลงคลิปเล่าเรื่อง เท่ากับคนติดตาม คนติดตามเท่ากับสปอนเซอร์ ขายของ หรือเปิดตัวสินค้าของคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องดังระดับล้านวิว แค่ สองพัน คนที่รักคุณจริงก็ขายได้เดือนละแสนแล้ว คีย์เวิร์ดสำคัญ ความจริงใจบวกความสม่ำเสมอ เท่ากับแฟนพันธุ์แท้ สอง. โหมด สินทรัพย์ดิจิทัล Digital Asset Machine ไม่ต้องมีโรงงาน ไม่ต้องสต็อกของ แค่ใช้สิ่งที่คุณมีแล้วปั้นให้กลายเป็นสินทรัพย์ดิจิทัล ความรู้เท่ากับทำเป็นอีบุ๊ก เวิร์กช็อป คอร์สออนไลน์ ประสบการณ์ชีวิตเท่ากับเล่าเป็นพอดแคสต์แล้วเปิดสปอนเซอร์ ความคิดสร้างสรรค์ เท่ากับออกแบบโลโก้ ขายเทมเพลตบน Etsy หรือ Canva พอทำเสร็จหนึ่งครั้ง เท่ากับขายได้ตลอดชีวิต เท่ากับรายได้แบบ Passive สาม. โหมด ตัวคูณคนอื่น Leverage from people ถ้าอยากหาเงินได้เร็วขึ้น คุณต้องเลิกฉายเดี่ยว แล้วเริ่มใช้พลังคนอื่น จ้างคนช่วยแพ็คของแทนคุณ แล้วเอาเวลาคุณไปสร้างยอด สร้างระบบ Affiliate หรือ Joint Venture ให้คนอื่นช่วยขาย สร้างทีมฟรีแลนซ์ในอินเดีย ฟิลิปปินส์ ให้ทำงานหลังบ้าน เช่นตัดต่อ เขียนบทความ คนที่ทำเงินหลักแสนได้ไวคือ เขารู้วิธีเอาไอเดียของเขา บวกคนอื่นมา run ระบบให้ สี่. โหมด เทคโนโลยีทำเงิน Automation and Tools ในโลกปัจจุบัน ถ้าคุณยังใช้แรงทุกขั้น คุณจะถูกคนที่ใช้เครื่องมือแซงไปตลอด ใช้ เอ ไอ เขียนบทความ หรือตอบลูกค้า หรือสร้างสินค้า ใช้ ไลน์ โอ เอ ปิดการขายอัตโนมัติ ใช้ Zapier หรือ เมค ดอท คอม เชื่อมระบบหลังบ้าน ลูกค้าสั่ง แจ้งแพ็คของ แจ้งชำระ แจ้งขนส่ง คนที่ใช้เทคโนโลยีเป็นผู้ช่วยทำเงิน จะทำรายได้แบบที่คนใช้แรงเองไม่สามารถสู้ได้เลย อาร์ เอ็น ซี สูตรสร้างรายได้หลักแสนจากการหมุนรอบการสร้างและขาย เรียกว่าวงจรรายได้แบบ สี่ สัปดาห์ ซึ่งสามารถหมุนซ้ำได้ตลอดชีวิต สัปดาห์ที่ หนึ่ง สำรวจตลาดและปั้นของที่ตรงจุด สำรวจสิ่งที่คนต้องการ จากกลุ่ม Hashtag Review คำค้น สร้างสินค้าหรือข้อเสนอที่แก้ปัญหาได้จริง สัปดาห์ที่ สอง สร้างแรงดึงดูด Magnet Week ลงคลิป คอนเทนต์ รีวิวฟรี ของแจก ดึงคนให้รู้จักคุณ แล้วติดตามคุณ สัปดาห์ที่ สาม เปิดข้อเสนอแบบปิดการขาย เปิดตัวสินค้า บริการ หรือคอร์ส ใช้คอนเทนต์กระตุ้น เช่นซื้อวันนี้รับโบนัสพิเศษ สัปดาห์ที่ สี่ เก็บข้อมูลลูกค้า และวางแผนรอบถัดไป เก็บ feedback หรือลูกค้าเก่า วางระบบสำหรับรอบใหม่ ขายซ้ำ แนะนำเพื่อน เปิดกลุ่มลับ ถ้าคุณหมุนแบบนี้ สาม รอบติดกัน เท่ากับรายได้สะสมแตะหลักแสนได้ไม่ยาก รายได้หลักแสนต้องใช้ความมั่นใจที่เกิดจากการลงมือ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก่อนเริ่ม แต่คุณต้องเริ่มบางอย่างก่อนที่จะรู้ทุกอย่าง คนที่กลัวจะขายไม่ออก คือคนที่ยังไม่เคยลองขายจริง คนที่กลัวจะไม่มีคนติดตาม คือคนที่ยังไม่เคยลงคอนเทนต์จริง คนที่กลัวไม่มีคนซื้อคอร์ส คือคนที่ยังไม่เคยกล้าสร้างมันขึ้นมาสักอัน ความมั่นใจไม่ได้มาก่อนการเริ่มต้น มันเกิดหลังจากคุณเริ่มแล้วเท่านั้น สรุปเนื้อหานี้ ถ้าคุณเอาสี่อย่างนี้ไปลงมือ เท่ากับรายได้เดือนละแสนเป็นจริงได้ใน สามถึงหก เดือน หนึ่ง. ปั้นสินทรัพย์ดิจิทัลแทนการทำงานหาเงินเป็นวันๆ สอง. ใช้คนอื่นและใช้เครื่องมือให้ทำเงินแทนคุณ สาม. สร้างอิทธิพลส่วนตัว ดึงดูดรายได้แบบไม่ต้องขายยัดเยียด สี่. หมุนวงจรรายได้แบบมีแผนและวัดผลได้ทุกเดือน
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ